กราบสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะฮะยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการการ์ตูน Delivery และสำหรับคลิปวันนี้นั้นจะเป็นคลิปที่เนื้อหาไม่ได้ต่อจากอ่า Delivery คลิปที่แล้วหรอกนะแต่เป็นเอ่อ Adventure Time Season สิบเอ็ด สำหรับใครที่ยังไม่ได้ดูคลิปที่แล้วเนี่ยก็ย้อนกลับไปดูก่อนก็ได้แล้วค่อยมาดูคลิปนี้ต่อนะฮะใครที่ยังไม่ได้กดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะฮะก็ฝากกดด้วยและสำหรับใครที่พร้อมแล้วเราไปดูกันดีกว่าว่าทวีปอูเนี่ยมีเมืองมนุษย์มาตั้งใหม่ได้ยังไงถ้าพร้อมแล้วก็ ไปหลังจากที่คราวก่อนเราได้เล่าเรื่อง Adventure Time Season สิบเอ็ด สี่เล่มแรกที่มีเนื้อหาเกี่ยวกับโลกอนาคตไปแล้วซึ่งใครยังไม่ได้ดูก็รีบไปหาดูซะมาคราวนี้เราก็จะมาเล่าต่อสองเล่มสุดท้ายที่มีเนื้อหาเกี่ยวกับเมืองของชาวมนุษย์ที่มาตั้งอาณานิคมบนทวีปอูในตอนจบของ Come Along With Me นั่นเองซึ่งจะเป็นอย่างไรนั้นก็ไปติดตามกันเลย เปิดเรื่องมาจะเป็นฟิน เจค บอนนี่ แล้วก็ครอบครัวของเธอเนี่ยได้เดินทางมาพบกับมันลอยผู้นำของมนุษย์ที่เดินทางมายังทวีปอูซึ่งมันลอยเนี่ยก็ได้โชว์เมืองฮิวแมนทาวน์เมืองนิคมมนุษย์ที่เพิ่งสร้างเสร็จได้ไม่นานให้ทุกคนได้เห็นพร้อมกับแนะนำมิเนอร์ว่าในร่างหุ่นยนต์ที่ทำหน้าที่เป็นผู้ช่วยให้ทุกคนได้รู้จักด้วยนั่นทำให้ฟินได้พบกับแม่ของเขาอีกครั้งก่อนที่มันลอยจะเชิญทุกคนเข้ามาในเมืองเพื่อโชว์เทคโนโลยีต่างๆซึ่งนั่นก็ทำให้ฟินเกิดอาการประหม่านิดหน่อยเมื่อต้องอยู่ท่ามกลางฝูงชนมนุษย์ด้านบอนนี่ก็เสนอจะยื่นมือมาช่วยพัฒนาเมืองนี้แต่มันลอยก็รีบปฏิเสธเพราะเขาอยากให้เมืองมนุษย์นี้อยู่ได้โดยไม่ต้องรับความช่วยเหลือหรือมีปฏิสัมพันธ์กับชาวอูซึ่งนั่นก็สร้างความแคลงใจให้กับบอนนี่เล็กน้อยแต่เธอก็ยอมรับการตัดสินของอีกฝ่ายอย่างไรซะกับฟินนั้นก็เป็นอีกกรณีเพราะเขาเนี่ยเป็นมนุษย์ทำให้ฟินเนี่ยสามารถเข้าออกเมืองนี้หรือว่าย้ายมาอยู่ที่นี่เลยได้ตามต้องการ หลังจากที่ออกมาจากฮิวแมนทาวน์บอนนี่ก็ยังคงแคลงใจกับนโยบายของเมืองนี้ที่ไม่ยอมมีปฏิสัมพันธ์กับอาณาจักรอื่นบนอูไม่หายก็เลยขอร้องให้ฟินเนี่ยช่วยรายงานเกี่ยวกับเมืองนี้เพิ่มเติมให้เธอทราบถ้าเขามาเยี่ยมเมืองนี้อีกครั้งซึ่งฟินก็รับปากตามหน้าที่ของตนตกคืนนั้นฟินกับเจคยังคงพักอยู่แถวๆซากบ้านต้นไม้ของพวกเขาพร้อมพูดคุยว่าจะเอายังไงต่อดีเกี่ยวกับบ้านซึ่งเจคก็เสนอว่าฟินน่าจะลองย้ายไปที่ฮิวแมนทาวน์ดูนะส่วนเจคเนี่ยก็จะย้ายไปอยู่กับเลดี้แต่ฟินนั้นไม่อยากทิ้งพี่ชายเจคก็เลยบอกว่าทำตามที่ใจฟินต้องการละกันไม่ต้องห่วงเขาหรอกและสองพี่น้องนั้นก็ยังคงครุ่นคิดกันต่อไป วันต่อมาฟินได้ไปที่ฮิวแมนทาวน์อีกครั้งและก็ได้รับการต้อนรับโดยมิเนอร์วาผู้เป็นแม่ในร่างหุ่นยนต์ซึ่งเธอก็คิดจะพาลูกชายเนี่ยทัวร์เมืองต่อแต่ฟินนั้นอยากใช้เวลาอยู่กับแม่มากกว่าก่อนจะเล่าเรื่องราวต่างๆที่เขาเจอหลังจากออกมาจากเกาะผู้สร้างให้แม่ฟังตั้งแต่เหตุการณ์ Elements เรื่องสงครามเรื่องกอล์ฟและที่สำคัญเรื่องของเฟิร์นซึ่งมิเนอร์วามองว่าชีวิตของลูกชายนั้นมหัศจรรย์มากและเธอก็ดีใจที่เธอเองนั้นก็ได้เป็นส่วนหนึ่งของเรื่องราวเหล่านั้นก่อนจะชวนฟินให้มาอยู่ด้วยกันที่ฮิวแมนทาวน์แห่งนี้ซึ่งมันก็สร้างความหนักใจให้ฟินอยู่บ้างแต่ยังไม่ทันที่เขาจะคิดอะไรก็มีบางอย่างเกิดขึ้น นั่นคือสัตว์ประหลาดตัวใหญ่บุกโจมตีฮิวแมนทาวน์ฟินเนี่ยจึงรีบตรงเข้าไปจัดการกับมันแล้วก็ไล่มันไปได้ในที่สุดพร้อมกับได้หงอนของมันติดมาด้วยสร้างความสงสัยให้มิเนว่าว่าเจ้าสัตว์ประหลาดเนี่ยผ่านสนามพลังป้องกันมาได้อย่างไรด้านฟินเองก็มองว่านี่ไม่ใช่ฤดูหาอาหารของพวกสัตว์ประหลาดยักษ์แถมไม่มีอะไรในฮิวแมนทาวน์ดึงดูดพวกมันด้วยเพราะงั้นมันไม่สมเหตุสมผลเลยที่เจ้าสัตว์ประหลาดยักษ์จะโจมตีที่นี่หลังจากนั้นมันลอยก็รีบตรงเข้ามาหาสองแม่ลูกเพื่อบอกว่าสนามพลังดาบไประยะหนึ่งทำให้เจ้าสัตว์ประหลาดเนี่ยเข้ามาได้ก่อนจะรีบขอบคุณฟินที่ช่วยจัดการมันให้ส่วนด้านฟินนั้นเห็นแก่เวลาแล้วก็เลยขอตัวกลับบ้านก่อนแล้วก็บอกลาแม่ของเขา ตัดกลับมาที่ซากบ้านต้นไม้ฟินได้เล่าเรื่องที่ไปพบกับแม่ที่ฮิวแมนทาวน์ให้บีโมกับเจคฟังรวมถึงเล่าเรื่องสัตว์ประหลาดยักษ์ที่บุกเมืองด้วยซึ่งก็สร้างความแปลกใจให้กับเจคเช่นกันวันนี้ไม่ใช่ฤดูของพวกมันซะหน่อยฟินก็ได้โชว์หงอนของพวกสัตว์ยักษ์ให้เจคดูเจคที่ได้หงอนไปนั้นก็พบกับความจริงว่านี่มันไม่ใช่สัตว์ประหลาดจริงๆแต่เป็นหุ่นยนต์ต่างหาก ฟินจึงรีบเดินทางมาที่อาณาจักรแคนดี้เพื่อรายงานเรื่องที่เจอให้บอนนี่ทราบทั้งเรื่องที่มิเนอร์ว่าอยากให้เขาอยู่เมืองนั้นซึ่งมันก็ทำให้เขาหนักใจเพราะเขาเนี่ยไม่อยากทิ้งเพื่อนๆไปก่อนจะมอบหงอนของสัตว์หุ่นยนต์ให้บอนนี่ไปตรวจดูพร้อมกับถามว่าบอนนี่เนี่ยเป็นคนสร้างพวกมันขึ้นมาหรือเปล่าซึ่งบอนนี่ก็ตอบตรงไปตรงมาว่าเธอไม่ได้ทำเพราะแบบนั้นมันจะยิ่งทำให้มนุษย์กับชาวอูเนี่ยไม่ไว้ใจกันเข้าไปใหญ่และเธอเนี่ยก็ได้นำหงอนนี้มาตรวจแล้วก็ไม่พบสิ่งที่จะบอกที่มาของพวกมันได้อยู่ดีฟินก็ได้ขอบใจเธอที่ช่วยแล้วก็รับฟังปัญหาของเขาบอนนี่จึงเสนอว่าฟินกับบีโมเนี่ยมาอาศัยที่อาณาจักรแคนดี้ได้นะถ้าพวกเขาต้องการฟินจึงขอตัวกลับไปคิดดูก่อน หลังจากนั้นฟินก็ได้พบกับแม่มดฮันเทรสเข้าที่กลางอาณาจักรแคนดี้ซึ่งแม่มดฮันเทรสก็รับรู้ได้ถึงความหนักใจของฟินจึงถามว่าเกิดอะไรขึ้นฟินก็ได้บอกเรื่องสัตว์ยักษ์ที่โจมตีฮิวแมนทาวน์แต่ฮันเทรสก็รู้ว่านั่นไม่ใช่สิ่งที่ฟินกังวลจริงๆฟินจึงบอกความจริงว่าเขาไม่รู้ว่าเขาควรอยู่ที่ไหนดีเพราะทั้งอาณาจักรแคนดี้ทั้งฮิวแมนทาวน์ก็รู้สึกว่าไม่ใช่ที่ของเขาเลยเขาไม่รู้ด้วยซ้ำว่าสำหรับเขาตอนนี้ที่ไหนคือบ้านกันแน่แม่มดฮันเทรสจึงชี้แนะว่าคนเราเนี่ยควรอยู่ในที่ที่เรารู้สึกว่าใช่ณเวลานั้นและมันก็ต้องเปลี่ยนไปตามกาลเวลาที่เราโตขึ้นเหมือนกันเหมือนกับแมลงที่ต้องออกจากดักแด้เมื่อมันโตขึ้นหรือขนมปังที่ต้องพองออกจากแม่พิมพ์เมื่อมันสุกซึ่งฟินในตอนนี้ก็ผ่านเรื่องราวต่างๆมามากมายจนเป็นคนละคนกับแต่ก่อนแล้วบ้านคือสถานที่ที่ความรู้สึกทั้งหมดที่เขาปล่อยออกกลับมาหาเขาเองบ้านจะเป็นที่ที่ความรักและความไว้ใจคงอยู่เสมอ ซึ่งพวกมันเนี่ยมาในหลากหลายรูปแบบมากอย่าห่วงเรื่องบ้านเลยปล่อยให้บ้านเนี่ยมาหาตัวเขาเองดีกว่าพูดจบแม่มดฮันเทรสก็พูดว่าหอยอะแล้วก็สะบัดบ๊อบเดินจากไป หลังจากนั้นฟินก็กลับไปที่ฮิวแมนทาวน์อีกครั้ง และพบกับมิเนอร์ว่าร่างหุ่นยนต์มาต้อนรับตามเคย ซึ่งฟินก็ได้บอกเรื่องที่เขากังวลทั้งหมดให้แม่รู้ ทั้งเรื่องที่มีคนส่งสัตว์ยักษ์มาโจมตีที่เมือง และเรื่องที่เขาไม่รู้ว่าเขาควรอยู่ที่ไหนดี เพราะเขาไม่มั่นใจว่าเขาจะอยู่ร่วมกับมนุษย์คนอื่นได้ไหม ซึ่งมิเนอร์ว่าก็อยากช่วยลูก แต่ด้วยสถานการณ์ดังกล่าวมันเกินกว่าที่ร่างหุ่นยนต์ของเธอจะดูแลได้ ซึ่งฟินก็เข้าใจแม่ก่อนจะเริ่มคิดว่ามีคนคิดจะโจมตีฮิวแมนทาวน์จริงๆ และทำไมหุ่นยนต์ต้องเลียนแบบสัตว์ประหลาด แถมพอโจมตีกลับไปกี่ทีก็หนีแล้ว ยังไม่ได้ทำอะไรเลย แถมดูไม่ได้สร้างความเสียหายอะไรมากอีกต่างหาก ถ้าอยากโจมตีฮิวแมนทาวน์จริงๆ ทำไมไม่จัดหนักไปเลยล่ะ แต่ยังคิดไม่ทันขาดเจ้าสัตว์ประหลาดตัวเดิมก็บุกเมืองอีกแล้ว คราวนี้ฟินเลยตัดสินใจยืนเผชิญหน้ากับมัน และทุกคนก็ต้องแปลกใจที่เจ้าสัตว์ประหลาดไม่ทำอะไรฟินเลย ฟินเลยรู้ว่ามันโดนตั้งโปรแกรมไว้ไม่ให้ทำร้ายใคร ก่อนจะขอให้มิเนว่าช่วยค้นหาสัญญาณว่าใครส่งมันมา ซึ่งเมื่อเจาะสัญญาณได้ก็พบว่ามันส่งตรงมาจากศาลากลางเมือง ฟินจึงขอให้แม่รีบบล็อกสัญญาณแล้วก็พากันตรงไปที่ศาลากลางทันที ที่นั่นเขาได้พบกับมันลอยที่ทำท่าทางลุกลี้ลุกลน ฟินจึงรีบไปบอกเขาว่าเขารู้แล้วล่ะว่ามันลอยคุมหุ่นยนต์ตัวนั้น พร้อมกับถามว่าเฮ้ยมึงทำไปทำไมวะ แต่ก่อนที่จะได้คำตอบอีกฝ่ายนั้น ฟินก็รู้ได้ทันทีว่ามันลอยกำลังทดสอบเขาอยู่ เพราะแบบนั้นเจ้าหุ่นยนต์ก็เลยมาบุกตอนที่เขาอยู่ตลอด มันลอยเลยรีบอธิบายว่ามนุษย์ยังใหม่กับทวีปอูมาก พวกเขาไม่รู้อะไรเลยที่นี่ มีแค่ฟินคนเดียวเท่านั้นที่รู้แล้วก็ไม่รู้ว่าจะไว้ใจฟินได้ไหม ก็เลยทดสอบฟินว่าจะยอมปกป้องพวกเขาไหมถ้ามีหุ่นยนต์บุกมา ฟินเลยโกรธมากที่มันลอยไม่ถามเขาตรงๆ พร้อมกับบอกว่าเขาอุตส่าห์เชื่อว่าที่นี่คือบ้านและแท้ๆที่เขาจะสามารถอยู่ร่วมแล้วก็ไว้ใจคนอื่นได้ แต่มันไม่ใช่เลย เขาคงต้องไปหาที่อื่นแทนแล้วล่ะ พูดจบฟินก็เลยเดินออกจากเมืองฮิแมนทาวน์ไปโดยไม่เหลียวหลังมามองอีก หลังจากนั้นฟินก็กลับไปที่ป่าแถวซากบ้านต้นไม้ ก่อนจะเริ่มลงมือตัดต้นไม้รอบๆ เพื่อนำมาสร้างบ้านหลังใหม่ ด้านเจคที่เห็นน้องพยายามแบบนั้นก็ไปตามเพื่อนๆมาร่วมช่วยกันอีกแรง และด้วยน้ำพักน้ำแรงของทุกคน บ้านแสนสุขของสองพี่น้องก็สร้างเสร็จในที่สุด ฟินได้ขอบคุณทุกคนก่อนจะพากันโอบกอดอย่างมีความสุข คืนนั้นมิเนอร์ว่าร่างหุ่นยนต์ได้กลับมาหาฟินที่บ้านของเขา และพบว่าลูกชายกำลังนอนฝันร้ายอยู่ เธอจึงร้องเพลงขับกล่อมจนค่อยๆ นอนหลับสนิทลงในที่สุด และนั่นก็คือฉากจบเรื่องราวของ Adventure Time Season สิบเอ็ด และก็จบกันไปแล้วกับ Adventure Time Season สิบเอ็ด นะฮะ อันนี้ก็คือจบสมบูรณ์ ก็ขอบคุณที่ติดตามชมฮะสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนครับไป